แม่ลูกแม่เราขอไปเล่นได้ไหม
อ๋อได้เลยอย่ากลับมืดนะ
จ้า
ดูรถให้ดีจ้า
ช่วยด้วยติดกันมา
แต่รักแม่อยู่นะ อย่าเล่นสิ
แ
แม่ขอตังค์หน่อย
ไม่ให้จะไปเล่นเกมแม่ไม่ให้
เต้เราเสียดายจังเราไม่ได้ของเล่นถ้าเราได้เราก็เป็น เด็กเท่ที่สุดในโรงเรียนเลย
โอ้โห
แต่ว่าถ้าได้แล้วมันก็แล้วแต่โชคชะตาของเราเนาะ
ถ้าเราได้ของเล่นเราจะได้เป็นเด็กเทพที่สุดในโรงเรียนเลยเนาะ
<laughs> เธอพูดตลกจัง เราไม่ชอบเลยอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว
แม่เราเต้ เฮ้ยเต้ เต้ดูสิ เรื่อง100
พี่คน
เฮ้ยไอ้เต้รู้ไหมหมายความว่าไงเราจะได้ไปซื้อของเล่นแล้ว
ฮะ จริงด้วย